ครับผมมาต่อกันที่หัวข้อที่2นะครับก็คือเรื่องของมวลและน้ำหนักนะครับ มวลและน้ำหนักนั่นเองทีนี้ คำว่ามวลเนี่ยนักเรียนคำว่ามวลภาษาอังกฤษก็ mass ใช่ไหมครับก็จะเป็นตัว m นะครับ m นะครับชิบชิบมามองเห็นไหมเดี๋ยวซูมก่อน โอ้ยเขียนดีๆสิภูมิ m นะครับ งอบอันนี้ใช้เมาส์ลากนะครับก็จะแปลกๆหน่อยนะครับ mass นั่นเองนะครับส่วนคำว่าน้ำหนักเนี่ยก็คือ weight นักเรียน weight น้ำหนัก W นั่นเองนะครับน้ำหนัก เขาบอกว่าวัตถุมวล m กิโลกรัมใดๆนะครับเมื่ออยู่บนผิวโลกเนี่ย ก็จะถูก โลกดูดแน่นอนครับนักเรียนเพราะว่าโลกของเรามี แรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ มีค่า g นั่นเองนะครับ ทำให้เกิดความเร่งเท่ากับ10เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะครับแต่ว่าความจริงคือ 9.8 นะแต่ว่าเขาเอา10เพราะว่า เพื่อให้มันง่ายต่อการคำนวณนะครับ เราเรียกว่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงโลก นะครับเราสามารถหาแรงที่โลกดึงดูดวัตถุได้เสมอจาก F เท่ากับ mg ครับอันนี้คุณครูเคยสอนเรียนว่า ถ้าเป็น ความเร่งแนวราบก็คืออะไรนักเรียนแนวราบนะครับก็คือ F เท่ากับ ma ใช่ไหมครับ อันนี้คือแนวราบนะครับ แนวราบแต่ถ้าเป็นแนวดิ่งก็เปลี่ยนจาก A เป็นตัว G เห็นไหมก็จะเหมือนกันนะครับทีนี้ เขาก็จะเปลี่ยนนิดนึงจากตัว F เนี่ยเป็น W นักเรียนก็คือเป็นเรื่องของน้ำหนักนะครับ แรงที่โลกดูดวัตถุนี้เราจะเรียกชื่อเฉพาะว่าน้ำหนักก็คือ weight นะครับ คืออันเดียวกันนั่นแหละ W เท่ากับ mg นักเรียน นะครับ เนี่ยนะครับข้อแตกต่างระหว่างน้ำหนักกับมวลนักเรียนน้ำหนักหน่วยเป็นนิวตันแน่นอนครับเพราะว่าเห็นไหมก็คือตัว F นั่นเองนะครับ คือตัว F นั่นเองนะครับ ส่วนมวลเนี่ยเป็นกิโลกรัมนักเรียน เปลี่ยนแปลงได้ครับเปลี่ยนแปลงได้ครับเปลี่ยนแปลงได้มีค่าคงส่วนมวลเนี่ยเปลี่ยนแปลงไม่ได้ครับ เป็นเวกเตอร์เป็นสเกลาร์นี่ต้องเรียนต้องจำเอาเองนะ โอเคนะครับ มี pause ไหมเนี่ย มี pause ไหมเนี่ย ไม่มีนะครับ